สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็รับชมจากนอกในประเทศ นะวันนี้เริ่มต้นกันก็มาเริ่มต้นที่การต่างประเทศการต่างประเทศน่าสนใจ คงจะได้บทเรียนดีไม่น้อยทีเดียวนะครับปัญหาของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งตอนนี้ฟิลิปปินส์กำลังแก้ปัญหา การถูกแบ่งแยกประเทศ นะครับจากกลุ่มไอซิสที่ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกา เขาแก้วิธีไหนน่าสนใจในวันนี้นะเดี๋ยวจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบแต่ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อน ปรากฏการณ์โดยส่วนใหญ่ตอนนี้โลก กำลังระอุ การแบ่งแยก นะฮะ การโจมตีการแตกหัก นะฮะการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นประเทศไหนไม่เปลี่ยน ก็จะเกิดปฏิกิริยาเชิงการต่อต้านเกิดขึ้นโดยปริยาย ไปดูครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับไปสตาร์ทที่อดีตผู้ประสานงานต่อต้านไอซิสนะครับเตือนสหรัฐอเมริกาถอนทหารออกจากซีเรียโดยไร้แผนรองรับ นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าแบรช แมคเคิร์กนะครับอดีต ทูตนะพิเศษ ด้าน ภารกิจต่อต้านกลุ่มรัฐอิสลามหรือไอซิสนะฮะ ได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงนะฮะว่ารัฐบาลกำลัง เริ่มถอนทหารออกจากซีเรียตามคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะ โดยไม่มีแผนรองรับนะจริงๆแล้ว สหรัฐก็พ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางนะโดยเฉพาะในซีเรีย นะเป็นที่มาของกลุ่มไอซิส นะฮะทรัมป์บอกว่าไอซิสหมดไปแล้ว นะแต่พรรค นะที่สนับสนุน บารักโอบามา พรรคเดียวกันนะคนกลุ่มนี้ก็จะไม่ให้ถอนทหาร ก็คือยืนยันให้สู้ต่อไปอยู่ไม่มีแผนโน่นนี่นั่นก่อนหน้านี้วุฒิสมาชิกก็บอกว่าไม่ให้ถอน ให้อยู่ก่อนอะไรต่างๆซึ่งทรัมป์ก็สั่งออกไปแล้ว ในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตนะครับท่อน้ำมันระเบิดในเม็กซิโกเพิ่มขึ้นถึง85 ราย สำนักข่าว AFP รายงานว่ามียอดผู้เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์ความรุนแรงในตอนกลางของเม็กซิโกเพิ่มขึ้น 85 คน ในขณะที่ทางการประกาศว่าโทษ ผู้ที่จะลงโทษผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบเกี่ยวการเจาะน้ำมัน ทำให้คนหลายร้อยคนแห่ไปตักไปตวงน้ำมันก่อนที่จะเกิดเหตุ ระเบิดเกิดขึ้นนะเหตุแบบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สภาวะเศรษฐกิจของประเทศเม็กซิโกกำลังตกต่ำลง ประชาชนในเม็กซิโกนั้นหลบหนีเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา นะก็เลยส่งผลทำให้มีการขโมยน้ำมันจากท่อส่งน้ำมัน และปรากฏว่าขณะที่ขโมยก็เกิดเหตุระเบิดมีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายจำนวนมากจากเหตุที่เกิดขึ้น โกสนะครับ ถูกยึดพาสปอร์ตใช้หุ้นนิสสัน เป็นหลักทรัพย์ ขอศาลอนุมัติประกันตัว สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าคาร์ลอส โกนนะครับอดีต ประธานบริษัทนิสสันยื่น ข้อเสนอยกหุ้นที่ถือครองอยู่ในบริษัทเป็นหลักการหลักค้ำประกันนะครับ รวมถึงการยอมถูกยึดหนังสือเดินทาง และใส่อุปกรณ์ควบคุมอิเล็กทรอนิกส์เพื่อขอให้ศาลกรุงโตเกียวอนุมัติการประกันตัวนะครับที่อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีฐานประพฤติมิชอบทางการเงิน ซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้ให้นะฮะการประกันตัว ในขณะที่ฝรั่งเศสผลักดันญี่ปุ่น ยินยอมให้เรโนนิสสันควบกิจการนะสื่อดังซามูไรนะระบุเช่น สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐบาลฝรั่งเศสได้แจ้งกับญี่ปุ่นว่านะครับจะหาทางให้เกิดการควบรวมกิจการระหว่างเรโนกับนิสสันภายหลัง คาร์ลอสโกนะครับอดีตประธานนิสสันถูก ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะจับกุมอย่างสุดช็อกนะครับรายงานข่าวของญี่ปุ่นนะฮะหลายรายระบุนะไว้อย่างนั้น นะครับ ในขณะที่ เหตุการณ์ที่กำลังตึงเครียดเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ ปรากฏว่าอินโดนีเซียสั่งปล่อยผู้บงการบึ้มบาหลีนะครับพ้นเรือนจำก่อนกำหนดอ้างเพื่อมนุษยธรรม สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้นำอินโดนีเซีย นะครับ ก็บู บากา บาซี นักการศาสนาอิสลามหัวรุนแรงเนี่ย ซึ่งอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุระเบิดไนท์คลับนะที่เกาะบาหลีเมื่อปี 2002 ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำก่อนกำหนด ด้วยเหตุด้านสิทธิมนุษยธรรมนะนั่นหมายความว่าไงกำลังมันมีการเจรจากันแล้วจึงมีการปล่อย นะครับความรุนแรงเกิดขึ้นที่ประเทศกรีซประเทศนี้กำลังเผชิญกับปัญหาสภาวะเศรษฐกิจติดต่อกันและยาวนาน ตำรวจกรีซปะทะผู้ประท้วงในเอเธนนะครับ ขณะ คนเดือนหมื่นออกมาค้านข้อตกลงเปลี่ยนชื่อมาซิโดเนียนะครับ สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าตำรวจปะทะกับผู้ประท้วงสวมหน้ากากนะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากในกรุงเอเธน นะครับขณะที่ ผู้คนหลายหมื่นคนออกมาเดินขบวนประท้วง นะครับคัดค้านข้อตกลงเปลี่ยนชื่อประเทศ ซึ่งรัฐบาลไปทำไว้กับ มาซิโดเนีย นะฮะที่เป็นชาติเพื่อนบ้านและรัฐสภาของกรีซ เองก็กำหนดรับรองให้สัตยาบันในไม่กี่วันข้างหน้านี้เรื่องของการเปลี่ยนชื่อแต่ปัญหาของกรีซเนี่ย ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยพอมีปัญหาเรื่องชาตินิยมขึ้นมาแล้วงานนี้ กลายเป็นการปะทะการไม่ยอมรับมีม็อบเกิดขึ้นเห็นไหมฮะเห็นอะไรหลักของมันคือการแตกหักและการเปลี่ยนแปลง ในขณะที่กลุ่มตาลีบานนะครับก่อเหตุ คาร์บอม นะครับฐานทัพอัฟกันเสียชีวิตไปแล้ว12ศพ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากลุ่มตาลีบานนะครับในแอฟริกาอัฟกานิสถานขออภัยสังหารสมาชิกกองกำลังความมั่นคงอย่างน้อย12คนในเหตุโจมตีคาร์บอมที่ฐานทัพแห่งหนึ่งในจังหวัด ในนานวานะฮะ ตอนกลางวันเลยนะก็มีคนเสียชีวิตจำนวนมากเป็นคนร้าย2คนพยายาม เข้าไปในฐานทัพก็ถูกยิงเสียชีวิต นะครับโฆษกของผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ ไมซานวาดักกล่าวไว้นะครับบอกว่ายังมีการพบรถยนต์2คันที่คันที่2ที่ถูกพ่วงระเบิดด้วย แต่ได้รับการปลดชนวนไปที่เรียบร้อยเห็นไหมฮะการแตกหักเกิดขึ้นนะ อีกประเทศหนึ่ง ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้สำคัญนะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยในเชิงตัวแบบด้วย ชาวมุสลิมใน ฟิลิปปินส์นะครับลงประชามติด้วยการตั้งเขตปกครองตนเอง นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ามุสลิมจำนวน 2.8 ล้านคน นะบนเกาะบิดาเนาของฟิลิปปินส์ นะครับเข้าสู่คูหา ลงประชามติด้วยการแบ่งพื้นที่จัดตั้งเขตปกครองพิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระบวนการ สันติภาพที่รัฐบาลหวังจะช่วยยุติการแบ่งแยกดินแดนซึ่งเป็นเหตุของความยากจน และทำให้พื้นที่แถบนี้กลายเป็นแหล่งซ่องสุมของมุสลิมหัวรุนแรง นะครับ ก่อนหน้านี้ ทาง ประธานาธิบดี นะครับ ของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับก็บอกว่าเขาจะให้ต่างชาติดู นะครับ ว่าการแก้ปัญหาป้องกันการแบ่งแยกประเทศของเขาเนี่ยกระทำโดยสันติ นะก็เป็นวาทกรรมเชิงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ข้อเท็จจริง มันเกิดอะไร <coughs> ข้อเท็จจริงต้นเหตุมันมาจากนี้ มันมาจากศาลโลกเนี่ย ตัดสิน นะครับให้บริเวณหมู่เกาะสแปรตลีย์ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ซึ่งจีนเข้าทำการครอบครองอยู่ณปัจจุบัน เป็นของฟิลิปปินส์ ก่อนหน้าที่จะมีประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตเต้นั้น ซึ่งเป็นคนของจีน ก็มีประธานาธิบดีคนก่อนเป็นคนของฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็มีการฟ้องร้องไว้ แล้วก็พยายามสหรัฐอเมริกา แล้วก็กลุ่มพันธมิตรของสหรัฐก็พยายามเรียกร้อง บอกว่าเมื่อเป็นของฟิลิปปินส์สหรัฐก็จะมีส่วนร่วมในการครอบครองพื้นที่ดังกล่าวด้วยโดยอ้างสิทธิ์ของฟิลิปปินส์ แต่ต่อมาถูกเปลี่ยนเป็นโรดริโก ตูเตเต้ซึ่งเป็นคนของจีน โรดริโก ตูเตเต้ก็ปฏิเสธ นะครับที่จะไปแย่งชิงแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ที่หมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งล่าสุด อังกฤษกับสหรัฐอเมริกาเพิ่งทำการซ้อมรบกันหมาดๆที่บริเวณทะเลจีนใต้เพื่อกดดันประเทศจีน นะครับ ก่อนหน้านั้น การประชุม ผู้นำนะสุดยอดผู้นำ ประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตเต้ก็พูดท้าทาย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาว่าเขาไม่กลัวสหรัฐจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กันแล้วแต่พูดได้วันเดียวฮะ เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นจากกลุ่มไอซิส ประกาศแบ่งแยกประเทศฟิลิปปินส์ เกิดการปะทะกัน มีการบาดเจ็บมีการล้มตายมีการอพยพประชาชนนับหมื่นคน ออกจากเขตพื้นที่การปะทะ นะครับ ต่อมา โรดริโก ตูเตเต้ก็ทำการกวาดล้าง กลุ่มไอซิสประสบความสำเร็จและก็เข้าเดินมาตรการต่อ คือลงประชามติ ในเขตปกครองพิเศษ ขึ้นมานะเพื่อเลือกผู้นำในเขตปกครองพิเศษเพื่อแก้ปัญหาชาวมุสลิม นะฮะนี่แหละคือที่มาของการจะแก้ปัญหาอย่างสันติ เหตุการณ์นี้เหมือนกับเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่ไหนก็3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยไง นะครับ ก็ดูฮะ ดูเตอร์เตเต้จะแก้ปัญหาได้ไหมแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ของไทย ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ เกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำมันทั้งนั้น แหล่งน้ำมันแหล่งใหญ่ โดยส่วนใหญ่ประชาชนก็บอกพูดเหมือนกันว่าไม่ได้เป็นแหล่งน้ำมันของประเทศเขา เป็นแหล่งน้ำมันของประเทศไทย คนไทยจะต้องมีสิทธิ์นี่ไง ฟิลิปปินส์ศาลโลกตัดสินละแหล่งน้ำมันตรงนั้นน่ะ <laughs> เป็นของฟิลิปปินส์ ประชาชนฟิลิปปินส์ลุกฮือสินะไปยึดจากจีนสินะไปร่วมกับสหรัฐยึดสิ สุดท้ายฟิลิปปินส์ก็จะกลายเป็น ได้หรือไม่ได้ฟิลิปปินส์ก็จะกลายเป็นดินแดนแห่งสงคราม แล้วเกิดขึ้นแล้วนะครับ สิ่งนี้คือบทเรียนทางการเมืองถ้าเข้าใจอย่างลึกซึ้ง รู้ต้นเหตุ เราก็จะสามารถรู้ว่าการสังเคราะห์มันคืออะไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ฉันตื่นลืมตาได้เกิดมามีเผ่าพันธุ์ เกิดเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี มีความเข้าใจ ได้เรียนรู้ได้ศึกษา อลิบบาตาก็อากาจงทำดี ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันเรียนป.น.ได้ศึกษา กับโต๊ะครู ท่านสอนให้รู้จุดมุ่งหมายอิสลาม ทำตามแนวทางตามแบบอย่างท่านนบี คิดกันให้ดีสามัคคีกันอีกนิด จริงใจอีกนิดเข้ามาชิดกันสักหน่อย คุยกันบ่อยๆแล้วค่อยๆพัฒนา ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันรักแผ่นดินแผ่นดินไทยแสนงดงามพระมหากษัตริย์ทรงธรรมทรงความดีลุ่มตานี ปักใต้รุมมอกกีตองเจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม เจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม ขอสันติสุข สันติภาพทุกๆคน ขอสันติสุข สันติภาพ ทุกๆคน ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีปักใต้รุมมอกกีตอ
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ